กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง หลังจากที่มีเรื่องราวดราม่าต่างๆ นานามาพี่น้องเนาะในส่วนของมุมของทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้เว้าถึงแล้วก็ให้กำลังใจกับทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้อง แต่ก็จะมีในส่วนของ FC หรือชาวเน็ตบางท่านเข้ามาเม้นต่อว่าเนาะพี่น้องเกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจ๊ดวงเว้าสู่ฟัง ในส่วนของพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะถึงกับลั่นไว้บอกว่าจะมีความสุขในเส้นทางใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการมอบช่อดอกไม้ให้กับทางคุณแพรวพราวเนาะบอกว่าดอกไม้ช่อนี้ขอให้นางเอกมีพลัง เพิ่มและให้รู้ว่าคนรอบข้างและครอบครัวอยู่ข้างๆนางเอกว่าซั่นว่าไม่ว่าสุขหรือทุกข์สู้ไปด้วยกันทำในหน้าที่ของเราให้ดีขึ้นว่าซั่นว่าพี่น้อง ให้มีความสุขเดินในเส้นทางใหม่ว่าซั่นว่าหลังจากนั้นพี่น้องเนาะ FC คู่จิ้นเนาะ FC ของทางพระเอกซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพระเอกนางเอกมาพี่น้อง ในส่วนของ FC หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะเขามาส่งกำลังใจให้กับทั้งสอง แต่ก็จะมีในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะในส่วนของ FC หรือชาวเน็ตบางกลุ่มเนาะเพิ่นกะเขามาพูดแบบนี้กับพระเอกซันทันทีพี่น้องบอกว่าสตอว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องหลังจากนั้น FC ทางคุณแพรวพราวบอกว่าบ่มีมารยาทว่าซั่นว่า เห็นคนหวานกันเห็นคนฮักกันบ่ได้เลยเนาะว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็จะมีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็ดูมีความสุขกับผู้ใหม่ดีแล้วว่าซั่นว่า ลุกขึ้นมาพูดว่าผัวเก่าหาเรื่องเข้าตัวทำไมบ่เข้าใจนางคิดอีหยังว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แต่ก็มีในส่วนของ FC ของทางคู่จิ้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าขอให้มีความสุขขอให้อ่าน้องซันนี่จับมือทางคุณแพรวพราวไปตลอดว่าซั่นว่า อย่าทำให้แพรวพราวเสียใจอีกนะว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าก็สิมีหลายคนหลายท่านหลายพี่น้องก็เป็นห่วงเนาะว่าอนาคตนี่เทิงสองคนนี่สิยังอยู่นำกันหรือว่าทำงานร่วมกันไหมหรือจะเป็นคนที่ให้กำลังใจกันต่อไปหรือไม่ประมาณนี้พี่น้องก็คือแบบว่าบ่อยากให้ทางแพรวพราวนี่เสียใจอีกเทื่อประมาณนี้ แต่ก็จะมีในส่วนของบางคอมเมนต์พี่น้องบอกว่า เบิ่งจากดาวอังคารก็ฮู้แล้วว่า เขามาหาผู้หญิงเพื่ออีหยังว่าซั่นว่า อย่าเลิกกันเด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านบอกว่าทางพระเอกซันเข้ามาหวังสิ่งนั้นแน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้นะเด้อ สวัสดีจ้า